วันนี้ตี๋น้อยจะพาพี่ๆมาชมกล่อง Versus นะครับพี่ๆครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับพี่ๆครับในชื่อรหัส วี เอส แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นหูหิ้วแบบนี้นะครับพี่ๆ พี่ๆสอบถามเข้ามาหลายคนมากๆนะครับว่ากล่องใบนี้เข้ามาหรือยังเพราะว่า พี่ๆน่าจะสืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็อยากได้กล่องหิ้วแบบนี้นะครับหูหิ้วแบบนี้ซึ่งปกติเนี่ยตี๋น้อยก็จะมีพวกสามศูนย์แปดศูนย์หรือไม่ก็จะเป็น บี เอ็ม ห้าพัน เจ็ดพัน แล้วก็ เก้าพัน นะครับหรือว่าเป็นพวก เจ็ดศูนย์ห้าห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับอันนั้นเป็นกล่องใหญ่ๆแต่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาตี๋น้อยก็จะเอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับทั้งที่กำลังตามหาอยู่นะครับแล้วก็ทั้งที่กำลังอยากได้กล่องนะครับเอาไว้ใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับซึ่งต้องบอกว่ากล่องใบนี้นะครับสามารถนะครับใส่ได้ทั้งอุปกรณ์ตกปลาหน้าดินนะครับรวมทั้งงานตีเหยื่อปลอมนะครับสำหรับ วี เอส แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับเรามาดูกันนะครับว่าภายในกล่องนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว วี เอส แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับพี่ๆครับ จะมีสีเดียวนะครับนั่นคือสีดำนะครับสำหรับกล่องรุ่นนี้นะครับพี่ๆครับจะมีสองชั้นนะครับพี่ๆครับเปิดออกมานะครับนี่ชั้นแรกนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวกล่องนะครับให้พี่ได้ เอ่อมันสามารถถอดได้นะครับพี่ๆนี่นะครับถอดแผ่นเพจได้นะครับ ถอดได้แล้วก็ใส่ได้นะครับแผ่นเพจ เราก็สามารถใส่ของนะครับได้หลากหลายมากขึ้นนะครับตัวนี้ชั้นแรกนะครับ ชั้นที่สองนะครับนี่จะมีตัวบิดนะครับมันจะมีตัว โอ้ close แล้วก็ open นะครับอันนี้ close บิดมาทางขวานะครับส่วนเปิดนะครับ open ก็มาทางซ้าย นะครับ นี่เปิดออกมานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลิ้นชักนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับสี่ช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแบบนี้นะครับลักษณะ ของตัวกล่องนะครับ นี่ให้ใส่ของได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตกปลาหน้าดินนะครับหรือว่าสายตีเหยื่อปลอมนะครับก็สามารถใส่อุปกรณ์ตะกร้อนะครับตะกั่ว เบ็ดกิ๊บลูกหมุนรวมทั้งเหยื่อปลอมนะครับก็งานกระพงนะครับหรือว่างานชะโดนะครับก็ แล้วแต่พี่ๆนะครับเอาตามสะดวกนะครับสำหรับการใส่กล่องใบนี้นะครับเวลาปิดนะครับก็ บิดลงนะครับง่ายๆแบบนี้เองนะครับเป็นหูหิ้วนะครับพกพาสะดวกนะครับเป็นกล่องจากญี่ปุ่นนะครับที่มีความแข็งแรงสำหรับตัวกล่อง Versus นะครับ Meiho versus วี เอส แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ตี๋น้อยนะครับได้สินค้ามาก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่นะครับกำลังมองหากล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาทั้งงานตีเหยื่อปลอมแล้วก็งานตกปลาหน้าดินนะครับได้ซื้อหาไปใช้กันในราคา สองพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับ Made in Japan นะครับ สองพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับพี่ๆที่สนใจนะครับทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้สำหรับกล่องนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับที่เข้ามานะครับอย่างที่ตี๋น้อยได้พูดไปนะครับของ เจ็ดศูนย์ห้าห้า นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ บี เอ็ม ห้าพัน เจ็ดพัน นะครับ เก้าพัน นะครับแล้วก็กล่อง สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่ๆที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินจะคอยตอบคำถามให้วันนี้เอามาแนะนำกันเรื่องกล่องนะครับแปดศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ
ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ